หลังห่างหายไปร่วม สอง สัปดาห์ที่สุดแล้วฟุตบอลระดับสโมสรก็ได้ฤกษ์กลับมาลงการแข่งขันอีกครั้งในช่วงวีคเอนด์นี้นะครับโดยเฉพาะความเคลื่อนไหวรอบรั้วปีศาจแดงที่เริ่มจะกลับมาคึกคักกันมากขึ้นตามระดับทว่าความคึกแรกที่นักข่าวต่างประเทศนำมามอบให้ก็ดันกลายเป็นประเด็นอัปเดตเรื่องของเจดอนซานโชโดย อี เอส พี เอ็น ให้ข่าวว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเตรียมใจพร้อมแล้วที่จะเปิดรับข้อเสนอที่จะมีเข้ามาในดีลของเจดอนซานโชในช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ที่สำคัญคือพร้อมจะขายขาดทุนมหาศาลเพราะทำใจแล้วว่ายังไงนักเตะรายนี้ก็คงไม่มีทางทำเงินมากกว่าตอนซื้อเข้ามาได้แน่ๆเช่นเดียวกับบริบทแวดล้อมภายในสโมสรที่ค่อนข้างชัดเจนว่าพวกเขาลืมการมีอยู่ของผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบห้า คนนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะมองว่าโอกาสในการกลับคืนสู่ทีมชุดใหญ่นั้นเท่ากับศูนย์ไปแล้วเดอะไทม์เปิดเผยอีกชุดข้อมูลโดยย้อนไปตอนเกมเจอกับอาร์เซนอลและเป็นเกมที่เจดอนซานโชถูก drop จากทีมในวันนั้นและกลายเป็นปัญหาตามมาข้อมูลระบุว่าหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้เอริกเทนฮากตัดชื่อผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบห้า คนนี้ออกไปทั้งที่ตอนแรกก็ตั้งใจจะใส่ชื่อในทีมวันนั้นก็เป็นเพราะผู้เล่นอย่างฟาคุนโดเปเยสตี้แดนกอและฮานิบาลเมดบลีนั้นมีผลงานในการฝึกซ้อมที่ทุ่มเทมากกว่าอย่างชัดเจนจนเกิดเป็นความรู้สึกว่ามันคงไม่ยุติธรรมที่จะไม่ใส่ชื่อพวกเขาลงไปในเกมวันนั้นแมนเชสเตอร์นิ่งนิวระบุข้อมูลอีกหนึ่งชุดอ้างว่าเพื่อนสนิทของเจดอนซานโชเองก็พยายามบอกกับซานโชแหละว่าควรต้องไปขอโทษเอริกเทนฮากเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นในมุมของเพื่อนสนิทมองว่าซานโชนั้นผิดที่ไปตอบโต้กับคนเป็นหัวหน้างานแบบนั้นนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเมื่อวานทัพปีศาจแดงชุดใหญ่ได้มีการถ่ายภาพหมู่ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ แต่ปรากฏว่าไร้เงาของเจดอนซานโชในการรวมตัวถ่ายรูปดังกล่าวส่วนทิศทางต่อจากนี้อ้างอิงข้อมูลจากเดอะไทม์ระบุว่ามีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แน่นอนแล้วหนึ่งทีมที่จะพยายามเข้าใกล้ดิวเจดอนซานโชในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ แต่เรื่องที่ต้องไปพูดคุยกันระหว่างสองสโมสรก็คือจะเป็นดิวเช่ายืมชั่วคราวหรือขายขาดไปเลยซึ่งในแง่ของการขายขาดปัญหาไม่ได้อยู่ที่ค่าตัวเพราะอย่างที่บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำใจที่จะขาดทุนป่นปี้เอาไว้แล้วทว่าปัญหาจริงๆคือเรื่องเงินค่าเหนื่อยที่ซานโชรับอยู่ตั้งสัปดาห์ละ สามแสน ปอนด์ต่างหากที่ยังไงดอร์ทมุนด์ก็ไม่น่าจะแบกรับไหวซึ่งทางออกอย่างการยืมตัวชั่วคราวไปก่อนมีความเป็นไปได้มากที่สุดแต่ก็ต้องไปเคลียร์เรื่องค่าเหนื่อยกันว่าจะแบ่งจ่ายให้ตัวนักเตะกันฝั่งละเท่าไหร่ส่วนข่าวดีเล็กๆคืออัปเดตความพร้อมของผู้เล่นปีศาจแดงหลังพักเบรกทีมชาติกลับมาก็ได้มีการลงฝึกซ้อมกันแล้วโดยทั้งวาลานเลกิลอนอัมราบัตและไมนูต่างก็สามารถลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ตามปกติส่วนหนึ่งคนที่หายไปและไม่ได้มีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมก็คือพี่ใหญ่กาเซมิโร่เนื่องจากว่าเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บและคาดว่าน่าจะพักฟื้นอยู่ที่บราซิลต่อไปก่อนโดยน่าจะกลับมาพร้อมจริงๆก็คือเกมสุดสัปดาห์หน้าที่จะทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้พบกับแมนซิตี้ทีเดียวเลยเนื่องจากเกมกลางสัปดาห์กับโคเปนเฮเกนตัวของกาเซมิโร่เองก็ติดค่าโทษใบแดงจากนัดก่อนไปแล้วนั่นเองครับขณะที่ประเด็นเรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรที่ตอนนี้กลายมาเป็นละครฉากเล็กลงเพราะเปลี่ยนเป็นการซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเซอร์จิมแรดคลิฟเท่านั้นภายหลังข่าวทุกสำนักระบุตรงกันว่ากลุ่มทุนกาตาร์ของชีคจัสซิมได้ถอนตัวออกไปแล้วนั้นก็ถือว่ายังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นจากข้อมูลล่าสุดที่พวกเราสับหลอกทำไว้ในคลิปเช้าวันพฤหัสนะครับจะมีก็เพียงข้อมูลย่อยๆจาก Financial Times ที่ระบุว่าหากสุดท้ายเซอร์จิมแรดคลิฟได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรจริงๆการดำเนินงานด้านการพาณิชย์ของสโมสรหลักๆก็จะอยู่ในการดูแลของตระกูลเกลเซอร์ต่อไป ทว่าในมุมของเซอร์จิมแรดคลิฟนั้นก็มีความตั้งใจที่สูงมากๆว่าแม้จะเข้ามาในนามของผู้ถือหุ้นบางส่วนแต่อำนาจในการทำงานด้านกีฬาจะเป็นกุญแจสำคัญมากๆที่เขาตั้งใจใช้เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตนเองส่วนในด้านการดูแลในส่วนที่เกี่ยวกับฟุตบอลเชื่อกันว่าเซอร์จิมจะให้เซอร์เดฟเบลฟอร์ดที่เป็นคนของเขาเคียงคู่ทำงานกับโจเอลเกลเซอร์ที่เป็นตัวแทนจากฝั่งของตระกูลเกลเซอร์แต่ก็เชื่อว่าโจเอลเกลเซอร์น่าจะดูในภาพรวมมากกว่าการลงรายละเอียดด้านไมค์คีแกนรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้มีแผนงานการลงตลาดในช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ พูดง่ายๆว่าจะดำเนินงานในตลาดหน้าหนาวในส่วนของขาออกเท่านั้นโดยขาเข้าจะไม่เกิดดีลราคาแพงให้เห็นแต่ถ้ามีปัญหาเฉพาะหน้าต้องแก้ไขกันจริงๆก็จะหาทางออกด้วยการยืมตัวเหมือนเช่นที่เคยทำเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งจุดนี้ก็ถือว่าสอดรับกับเงื่อนไขเวลาที่หากเซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามานั้นก็น่าจะไม่ทันที่จะวางแผนการลงตลาดในเดือนมกราคมโดยเฉพาะในด้านงบประมาณที่ต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนให้สอดรับกับกฎการเงินแต่ในอีกกรณีก็คือถ้ามีการย้ายออกที่เป็นดีลใหญ่ในราคาดีๆก็อาจจะเป็นปัจจัยแปรผันที่จะทำให้เอริกเทนฮากสามารถลงตลาดได้บ้างสุดท้ายแล้วไมค์คีแกนก็ยังได้ยืนยันอีกครั้งเกี่ยวกับข่าวลือจากบางแหล่งที่พูดประมาณว่ากลุ่มทุนกาตาร์ของชิคจัสซิมอาจจะหวนกลับมาบนโต๊ะเจรจาใหม่นั้นว่าเป็นข่าวลือที่ไม่มีมูลความจริงแน่นอนเพราะแหล่งข่าวของเขายืนยันว่าชีคจัสซิมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบแล้วแน่นอนในตอนนี้และจะไม่กลับมาบนโต๊ะเจรจากันอีกอย่างน้อยๆก็ในเวลาอันใกล้นี้อย่างแน่นอนนั่นเองครับด้านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวได้จัดทำสกู๊ปพิเศษอันหนึ่งขึ้นมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคาดเดาหน้าตาของทีมปีศาจแดงหลังเซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามามีส่วนในการทำงานตลาดแรกซึ่งตลาดแรกนั้นถูกระบุว่าน่าจะเป็นตลาดหน้าร้อน สองพันยี่สิบสี่ บนพื้นฐานของผู้เล่นใน สามถึงสี่ ตำแหน่งคือกองหน้าตัวเป้าริมเส้นฝั่งขวามิดฟิลด์ตัวกลางและเซนเตอร์แบ็กโดยแต่ละตำแหน่งก็มีเหตุผลในตัวเองอย่างเช่นกองหน้าที่แม้ตอนนี้ทีมจะมีมาเซียลกับฮอยลุนแต่ก็เชื่อว่าปีศาจแดงน่าจะไม่ได้ไปต่อค่อนข้างแน่กับมาซิยาลและมีแนวทางจะพยายามขายให้ได้ในเดือนมกราคมไม่เช่นนั้นก็ต้องแยกทางแบบหมดสัญญาต่อกันในปีหน้าทำให้ยังไงการลงตลาดหน้าร้อน สองพันยี่สิบสี่ ทีมก็ต้องมองหากองหน้าเข้ามาเพิ่มเพื่อเป็นตัวหมุนเวียนให้กับฮอยลุนขณะที่ริมเส้นฝั่งขวาอ้างอิงจากสาเหตุที่ทีมน่าจะแยกทางกับซานโชแน่นอนเมื่อบวกกับที่ฟาคุนโดเปเยสตี้ยังทำผลงานได้ไม่เฉียบคมมากนักเวลาที่ได้รับโอกาสส่วนอันโตนี่แม้เรื่องถูกกล่าวหาจะซาลงไปแล้วก็จริงแต่ทว่าเรื่องเราก็ยังไม่ได้จบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเอริกเทนฮากก็จำต้องมองหาทางเลือกใช้งานตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาเข้ามาใหม่อย่างน้อยก็หนึ่งคนด้านตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางก็ไม่ต้องสืบยากเลยว่าเพราะอะไรถึงเป็นอีกตำแหน่งที่ถูกระบุว่าทีมต้องลงตลาดในหน้าร้อนปีหน้าเนื่องจากสภาพร่างกายของคาเซมิโร่นั้นโรยลาอยู่ตลอดและไม่มีทางยืนระยะให้กับทีมได้นานหลายปีฉะนั้นเอริกเทนฮากก็ต้องเริ่มวางแผนงานในส่วนนี้เอาไว้แต่จริงๆแล้วตำแหน่งนี้ก็อาจจะมีลุ้นว่าไม่ต้องซื้อใครเพิ่มก็ได้นะครับถ้ามองว่าโซเฟียนอัมราบัตคือตัวแทนของคาเซมิโร่และเทนฮากมีดาวรุ่งที่พยายามขุนกันอยู่ในเวลานี้ยังในรายของคอบบี้ไมนูแล้วก็แดนกอซึ่งก็ไม่แน่ว่าบางทีอาจไม่ต้องเสริมใครในพื้นที่กลางสนามเข้ามาอีกก็เป็นได้ครับส่วนตำแหน่งเซนเตอร์ก็ชัดเจนว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่ตรงสเปคฟุตบอลของเทนฮากจอห์นนี่อีแวนคือดีลระยะสั้นที่จะหมดสัญญาในปีหน้าแล้วเอาเข้าจริงถ้ามองจากตัวผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ที่มีตอนนี้แล้วไว้ใจได้จริงๆก็เห็นจะมีแค่วาลานกับมาร์ติเนสทว่าอย่างไรของวาลานก็มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บบ่อยเกินไป จนอาจส่งผลกระทบกับทีมในช่วงเวลาสำคัญได้ครั้นใช้ตัวแทนอย่างลินเดเลิฟก็ใช่ว่าจะเรียบเนียนแทนกันได้สนิทมากนักฉะนั้นแล้วนี่เลยเป็นอีกตำแหน่งที่สื่อเชื่อกันว่าเทนฮากน่าจะต้องมีการขยับในช่วงตลาดหน้าร้อนปีหน้าค่อนข้างแน่และจะเป็นการขยับในแบบทั้งขาเข้าและขาออกอีกด้วยซึ่งก็จะไปตรงกับบทวิเคราะห์ของไทโรนมาเชลบนหัวข้อที่เขาขึ้นต้นว่าเอริกเทนฮากอาจต้องพยายามเคลียร์ผู้เล่นออกจากทีมให้ได้อีกอย่างน้อยก็หกคนเพื่อแปรรูปกระบวนการไปสู่การนำผู้เล่นที่เขาจะสามารถใช้งานได้ตรงตามความต้องการจริงๆเข้ามาเพิ่มพร้อมกับระบุว่าณตอนนี้สิ่งที่ชัดเจนอย่างหนึ่งคือขนาดทีมของปีศาจแดงยังถือว่าใหญ่และเทอะทะเกินไปซึ่งมันควรจะต้องมีความกระชับให้มากขึ้นทั้งในแง่ของปริมาณและคุณภาพโดยจุดนี้ตัวบทวิเคราะห์ยกอ้างอิงคำพูดของเป๊ป กัวร์ดิโอลาที่เคยพูดไว้เกี่ยวกับการแก้ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บด้วยการดึงตัวผู้เล่นใหม่เข้ามาทดแทนว่าไม่ต่างอะไรกับการแก้ปัญหาระยะสั้นโดยสิ่งที่จะเป็นปัญหาระยะยาวโดยคำกล่าวของเป๊ปคือแบบนี้ครับมันไม่ใช่วิธีการที่ยั่งยืนกับสโมสรผู้คนมักพูดกันว่าคุณจะมีผู้เล่น สิบแปดถึงยี่สิบ คนกับอีกบางส่วนสักหกคนที่เจ็บและแนะนำว่าเราต้องมีขุมกำลังที่ครอบคลุมมากกว่านั้นทว่าคำถามก็คือจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้เล่นทุกคนไม่มีอาการบาดเจ็บสมมติมี ยี่สิบห้า คนคำถามคือจะบริหารจัดการผู้เล่นที่ได้ลงสนาม สิบเอ็ด คนกับที่ไม่ได้ลงอีก สิบสี่ คนนั้นอย่างไรในระยะยาวดังนั้นผมจึงชอบการทำงานกับทีมที่มีขนาดกระชับมากกว่าตัวบทวิเคราะห์ย้อนกลับมาที่เอริกเทนฮากและระบุว่าแนวทางการกระชับขนาดของทีมอย่างที่เป๊ป กัวร์ดิโอลากล่าวมานั้นถือเป็นแนวทางที่เทนฮากและทีมงานของเขาเองก็ตั้งใจจะทำให้เกิดขึ้นกับแมนยูไนเต็ดเพราะพวกเขารู้ดีว่าทีมที่มีขนาดที่เทอะทะเกินไปนั้นถือเป็นความไม่มั่นคงอย่างหนึ่งเนื่องจากการจะทำให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกันทั้งตัวจริงและสำรองนั้นไม่ง่ายอีกทั้งเมื่อเกิดสภาวะการที่เกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกไม่มีความสุขที่อาจเกิดขึ้นกับผู้เล่นคนใดก็ได้ที่นั่งเป็นสำรองบ่อยครั้งก็อาจนำไปสู่ปัญหาที่ใหญ่กว่าตามมานั่นคือภาวะการแพร่กระจายความไม่พอใจจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งนอกจากนั้นคือแง่ดีในเรื่องของการถ่ายทอดแนวคิดของคนเป็นโค้ชให้กับลูกทีมที่หากขนาดของทีมเล็กและกระชับก็จะควบคุมดูแลง่ายขึ้นถือเป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจและชวนให้คิดตามเพราะก็ต้องยอมรับนะครับว่าโค้ชแต่ละคนก็มีความแตกต่างกันออกไปโดยบางคนก็ชอบที่ตนเองมีขนาดทีมไม่เป็นทางเลือกใช้งานที่เยอะๆแต่ขณะเดียวกันคำพูดของเป๊ปก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะสมมุติถ้าเราแก้ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บด้วยการเสริมผู้เล่นใหม่ในตำแหน่งนั้นเข้ามาแล้วเมื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บหายกลับมาการบริหารจัดการระยะกลางและยาวจะทำยังไงให้มีความสุขกันทั่วหน้าทั้งหมดนอกจากนั้นก็ยังเป็นคำถามด้วยว่าขนาดของทีมทีมหนึ่งนั้นตัวเลขที่เหมาะสมและส่งผลดีต่อการหยิบใช้งานอยู่ที่ประมาณสักกี่คนกันแน่ส่วนอีกประเด็นข่าวที่ถือว่าค่อนข้างจะเป็นข่าวดีเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่มีการ confirm เบื้องต้นแหละว่าโควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกของทีมจากประเทศอังกฤษน่าจะมีการเพิ่มจาก สี่ เป็น ห้า ค่อนข้างแน่เนื่องมาจากฤดูกาลหน้ายูฟ่าทำ format การแข่งขันแชมเปี้ยนส์ลีกขึ้นมาใหม่ให้มีทีมเข้าร่วมเพิ่มจาก สามสิบสอง เป็น สามสิบหก ทีมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโควต้าจะหล่นมาที่ ห้า ทีมหรือไม่นั้นก็ยังขึ้นอยู่กับผลงานของตัวแทนจากประเทศอังกฤษในรายการแข่งฟุตบอลระดับทวีปซีซั่นนี้ด้วยว่าดีกันมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะ สอง รายการหลักอย่างแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรปาลีกเนื่องจากโควต้าพิเศษที่เพิ่มเข้ามายูฟ่าจะเริ่มด้วยการใช้มาตรฐานจากการที่ทีมจากชาติไหนจะมีผลงานที่ดีที่สุดใน สอง ลำดับแรกยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆก็อย่างเช่นฤดูกาลก่อนถ้าหากเริ่มนำเกณฑ์นี้มาใช้ก็จะเท่ากับลิเวอร์พูลและอตาลันตาจะได้โควต้าพิเศษไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแม้จบอันดับที่ ห้า เนื่องจากทีมคู่ชิงแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นก่อนก็คืออินเตอร์มิลานกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับนั่นหมายความว่าฤดูกาลนี้ถ้าพื้นที่ top four ที่เป็นโควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแต่เดิมมันยากไป อย่างน้อยๆก็ไม่ควรแย่กว่าอันดับที่ ห้า ลงไป เพราะถ้าจบอันดับ ห้า ก็ยังสามารถไปลุ้นตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกจากการลุ้นให้ตัวแทนจากประเทศอังกฤษทำผลงานในรายการระดับทวีปให้ดี จนมีค่าสัมประสิทธิ์ที่มากพอจะติดใน สอง อันดับแรก เพื่อที่ตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า จะงอกเพิ่มมาอีกใบนั่นเองครับสุดสัปดาห์นี้ฟุตบอลระดับสโมสรกลับมาแล้วนะครับ โดยแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีงานต้องไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในคืนวันเสาร์นี้เวลาตีสองบ้านเรา จากการที่ออกสตาร์ทซีซั่นแล้วแพ้ไปมากแล้วถึง สี่ เกม ทำให้แม้ชื่อชั้นของทีมดาบคู่จะไม่ได้ใหญ่โตอะไร แต่ก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอย่างไม่ต้องสงสัย